สวัสดีครับ เรื่องเล่าจากพ่อเนาะตอนพ่อเล่าบนรถนะครับ ก็วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องคำถามเปลี่ยนชีวิตเนาะ คำถามเปลี่ยนชีวิตคืออะไรนะครับ อ่า คำถามเปลี่ยนชีวิตนี่ก็คือ คำถามที่ทำให้เราดีขึ้นนะ <laughs> เออดีขึ้นแต่มันก็มีทั้งดีทั้งบวกเนาะ แล้วถ้าสมมติว่าเราตั้งคำถามได้ถูกต้องเนี่ย ชีวิตเราก็จะเปลี่ยนไปเร็วมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอ่า ฉันจะ มีความสุขได้อย่างไรเนาะ หรือว่าฉันจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรเนาะ กระบวนการนี้มันจะเป็นกระบวนการที่ทำให้สมองเนี่ยอ่าได้คิดเนาะ ได้คิดแล้วก็ หาหนทางที่จะไปถึงเรื่องนั้นเนาะหรืออย่างตัวอย่างง่ายๆเช่นฉันจะไปเชียงใหม่ได้ยังไงเนาะสมมติว่าจากลำพูนเนาะ ฉันจะไปเชียงใหม่ได้ยังไงแล้วก็เพิ่มอีกอันหนึ่งก็คือเพิ่มเวลาเข้าไปด้วยนะครับ เช่นฉันจะไปถึงเชียงใหม่ได้ยังไงภายในครึ่งวัน หรือฉันจะไปถึงเชียงใหม่ ได้ยังไงภายในครึ่งชั่วโมง พอมีเวลามาเป็นตัวกำหนดปุ๊บเนี่ย วิธีการมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะการจัดลำดับความสำคัญการ วางแผนมันก็จะเกิดขึ้นมาทันทีนะครับ แต่ถ้าสมมติอีกคำถามเรื่องเดียวกันเนี่ยเป็นคำถามว่า ฉันไม่มีรถฉันจะไปเชียงใหม่ได้ยังไง นะครับมันมันมันเป็นลักษณะอ่ะเป็นเป็น คำถามลบเนาะเป็นพูดประชดซะมากกว่านะไม่ได้เกิดการแก้ปัญหาเนาะ อ่าหรือว่า ทำไมต้องไปเชียงใหม่อะไรแบบนั้นนะเนี่ยในแค่แค่ประโยคคล้ายๆกันหรือประโยคเดียวกันหรือว่าวิธีการตั้งคำถามเนาะ อันนั้นอ่าสำหรับเด็กๆเนาะน้องๆนะลูกๆอ่าที่อยากจะแบบประสบความสำเร็จได้ไวเนาะ คำถามนี่ก็เป็นสำคัญเป็นสิ่งสำคัญเลยนะถ้าเราตั้งเป้าหมายทุกวันนะ เราตั้งเป้าหมายสิ่งที่เราจะไปที่เราจะทำเนาะชีวิตเราก็ อ่าหนึ่งก็มีความสุขในเรื่องที่อยากจะทำเนาะสองก็คือถึงเป้าหมายแล้วประสบความสำเร็จได้เร็วนะครับแล้วก็ จะได้มีเวลาออกไปใช้ชีวิตเนาะครับวันนี้ก็เท่านี้เนาะสวัสดีครับ